มีช่วงเวลาในชีวิตที่คุณหยุดนิ่ง กลางความเคลื่อนไหวอันวุ่นวายของโลก และไม่เข้าใจว่าทำไมบางสิ่งภายในคุณถึงไม่รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุขอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เคยคุ้นเคยกลับกลายเป็นแปลกหน้า เป้าหมายทั้งหลายที่เคยผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า จู่ๆก็กลายเป็นภาพลวงตาที่ว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะคุณหมดแรงบันดาลใจ แต่เพราะชั้นลึกกว่านั้นในตัวคุณกำลังตื่นขึ้น นั่นไม่ใช่ส่วนของเหตุผล ไม่ใช่หัวใจ แต่เป็นปัญญาเงียบงัน ไร้คำพูด ไร้รูปร่าง แต่รู้ทุกสิ่ง และเมื่อมันเริ่มขยับ โลกเก่าก็พังทลาย สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นตัวคุณ ไม่สามารถครอบงำได้เหมือนอีกต่อไป เราขอเรียกสิ่งนี้ว่า การปรากฏของตัวตนอันสูงส่ง ไม่ใช่ผู้ควบคุม แต่คือผู้นำทาง แต่คุณจะไม่สามารถรับรู้มันผ่านเสียงที่ชัดเจน คุณจะสัมผัสได้เพียงแรงดึงดูด เงียบงัน แต่ทรงพลัง ที่กำลังนำคุณไปสู่อีกทิศทางหนึ่ง โดยสิ้นเชิง และบางครั้ง คุณอาจคิดว่าตัวเองกำลังหลงทาง แต่ความจริงแล้ว คุณกำลังละทิ้งตัวตนอันต่ำเพื่อก้าวไปสู่แสงสว่างที่แท้จริง สัญญาณเงียบจากตัวตนอันสูงส่ง เมื่อคุณเริ่มไม่เป็นตัวเองเหมือนเดิม ไม่ใช่ทุกคนที่จะตระหนักถึงช่วงเวลาที่ตัวตนอันสูงส่ง เริ่มกระซิบกับจิตใจ เพราะเสียงกระซิบนั้นไม่ได้มาถึงผ่านหู แต่ก้องกังวานผ่านความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจตั้งชื่อได้ มันไม่ได้พยายามโน้มน้าวให้คุณทำอะไรชัดเจน แต่มันเพียงทำให้คุณไม่รู้สึกผูกพันกับสิ่งที่เคยเป็นเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ และถ้าคุณเคยมีช่วงเวลาที่ความหลงใหลเก่าร่วงหล่น ความปรารถนาเดิมเลื่อนหายไป บางที นั่นอาจเป็นสัญญาณแรก การสูญเสียนี้ไม่ได้มาพร้อมกับความสิ้นหวัง มันไม่ใช่ความชราหรือความเบื่อหน่าย แต่มันเป็นความว่างเปล่าอย่างมีสติ ความว่างเปล่าแบบหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ติดยึดกับป้ายปักชื่อที่เคยติดกับตัวเอง ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันคือคนที่เข้มแข็ง ฉันคือคนที่มีอุดมการณ์ โครงสร้างทั้งหมดนั้นเริ่มพังทลาย แต่คราเราเองไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแรง แต่เพราะคุณได้แตะความจริงว่าฮันว่า คุณไม่เคยเป็นสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ เลย นี่คือสัญญาณแรก ความแปลกหน้าในตัวเอง มันเกิดขึ้นเมื่อคุณมองตัวเองในกระจก แต่ไม่รู้สึกว่านั่นคือคุณ ไม่ใช่เพราะใบหน้าที่เปลี่ยนไป แต่เพราะจิตสำนึกได้เปลี่ยนระดับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ระดับใหม่นี้ไม่ได้บอกตรงๆว่าฉันคือใคร แต่มันเพียงทำลายสิ่งที่ฉันเคยคิดว่าคือฉัน มีคนน้อยมากที่จะทนผ่านช่วงเวลานี้ได้ เพราะในโลกทางกายภาพ เมื่อใครไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร เขามักถูกมองว่าหลงทาง แต่ในโลกของวิญญาณมันคือช่วงเวลาสำคัญ เมื่อรูปแบบภายนอกสลาย เพื่อให้แก่นแท้ที่แท้จริงเริ่มเผยตัว สัญญาณที่สองมักจะตามมาไม่นานหลังจากนั้น คุณเริ่มต้องถูกดึงดูดโดยสิ่งที่ไม่สมเหตุเหตุสมผลต่อคนรอบข้าง สัญลักษณ์ ภาพคำพูด เครื่องหมาย แสง หรือแม้แต่ความรู้สึกที่ไม่รู้แหล่งที่มา เริ่มสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในตัวคุณ ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมคุณถึงนั่งมองใบร่วงแล้วน้ำตาไหล ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไมความฝันประหลาดนั้นทำให้คุณตื่นขึ้นมา พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น แม้ความฝันนั้นจะไม่มีบทสนทนาหรือสารใดๆชัดเจน และคุณก็ไม่อาจอธิบายได้ เพราะตัวตนอันสูงส่งไม่สื่อสารด้วยคำพูด แต่มันสื่อสารด้วยความถี่ เมื่อความถี่ของคุณเริ่มสอดประสานกับมิติที่สูงกว่า มันจะนำคุณไปสู่ประสบการณ์ที่เกินกรอบเดิม และที่นั้น ภาษาธรรมดาจะเริ่มดูจำกัดเกินไป สัญญาณที่สามคุณไม่ตอบสนองเหมือนเดิมต่อสิ่งกระตุ้นเก่า ถ้าเมื่อก่อนคุณเคยโกรธเมื่อถูกดูหมิ่น ตอนนี้คุณกลับรู้สึก เงียบ ถ้าเมื่อก่อนคุณเคยนอนไม่หลับเพราะคนอื่นไม่เข้าใจคุณ ตอนนี้คุณไม่มีความจำเป็นต้องอธิบาย และเมื่อมีคนชมคุณ คุณเพียงยิ้ม ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะเขากำลังชมเพียงหน้ากากที่คุณเองก็เริ่มถอดออกแล้ว ความเงียบนี้ไม่ได้มาจากความเฉยชา แต่มันมาจากการตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งเป็นเพียงบทบาทที่เล่น เมื่อมีตัวตนอันสูงส่งปรากฏขึ้น คุณจะไม่ผูกพันกับการขึ้นลงของอารมณ์ตามปกติอีกต่อไป แต่คุณจะรู้สึกถึงการสังเกตที่บริสุทธิ์ลึกซึ้ง ไม่แทรกแซง ไม่ควบคุม ไม่บังคับตัวเองให้แสดงให้ดี อีกสัญญาณที่สี่แรงผลักดันที่มองไม่เห็นให้ชำระล้างทุกสิ่ง คุณเริ่มจัดระเบียบพื้นที่อยู่ ถอนตัวออกจากความสัมพันธ์เก่า และทิ้งนิสัยที่เคยเป็นเรื่องปกติทุกอย่างเริ่มไม่สอดคล้องกับคุณ ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครโน้มน้าว แต่คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องเบาขึ้น ไม่ใช่เพื่อวิ่งให้เร็ว แต่เพื่อบินให้สูง สิ่งสำคัญคือ การชำระล้างนี้ไม่มาพร้อมการตัดสิน คุณไม่ได้มองว่าใครเป็นพิษหรือความถี่ต่ำ คุณเพียงรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันอีกต่อไป และการยึดไว้จะทำให้การไหลภายในที่ต้องการอิสระช้าลง สัญญาณที่ห้าและเป็นจุดเปลี่ยน คุณไม่เชื่ออีกต่อไปว่า โลกภายนอกจะทำให้คุณสมบูรณ์ ความเชื่อเดิมว่าความรักจะเติมเต็ม ว่าความสำเร็จจะปลอบประโลม ว่าความรู้จะปกป้องคุณจากความผิดพลาด ค่อยน้อยสลาย ไม่ใช่เพราะคุณมองโลกในแง่ร้าย แต่เพราะคุณกำลังเข้าใกล้ความจริงอีกแบบ ทุกสิ่งภายนอกเป็นเพียงภาพสะท้อนของการไหลภายใน ที่ไม่เคยแยกจากจักรวาล และที่นี่เองตัวตนอันสูงส่งเริ่มสื่อสารอย่างเข้มข้นที่สุด มันทำให้คุณหยุดการแสวงหา และเมื่อการแสวงหาหยุดลง พื้นที่ใหม่ก็เปิดออก พื้นที่ที่ไม่มีคำถาม แต่ทุกคำตอบปรากฏอยู่แล้ว คุณเห็นความย้อนแย้งไหม ตัวตนต่ำมักวุ่นวายกับการตามหาตัวเอง แต่ตัวตนอันสูงส่ง เพียงนั่งนิ่ง และทุกสิ่งก็เข้ามาหามัน และนี่คือสิ่งสุดท้ายของส่วนนี้ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่คลื่นความถี่ของตัวตนอันสูงส่งอย่างแท้จริง คุณจะสัมผัสถึงความโดดเดี่ยวแบบประหลาด ไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือความนิ่งสงบที่ไร้ผู้ร่วมทาง ไม่มีใครบอกคุณได้ว่า ควรใช้ชีวิตอย่างไรในระดับนี้ เพราะคำแนะนำทั้งหมดมาจากระดับที่ต่ำกว่า คุณจะไม่ถามว่า ควรทำอะไรต่อไป แต่เพียงนั่งอยู่กับการปรากฏตรงหน้า ที่ซึ่งทุกลมหายใจก็เพียงพอที่จะเปิดจักรวาลทั้งมวล ดังนั้น หากตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ตัวเองเหมือนเดิม หากคุณไม่ตอบสนองเหมือนเมื่อก่อน ไม่มีเป้าหมายชัดเจน และไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง อย่าได้กังวล บางทีคุณไม่ได้หลงทาง คุณเพียงกำลังออกจากแผนที่เดิม เมื่อความเงียบก็เป็นภาษาหนึ่ง ตัวตนอันสูงส่งไม่ตะโกน แต่สั่นสะเทือน มีสิ่งหนึ่งที่น้อยคนจะรู้ ตัวตนต่ำมักส่งเสียงดังเสมอ ในขณะที่ตัวตนอันสูงส่งกระซิบเหมือนสายลมที่พัดผ่านเส้นผม มันไม่แย่งพื้นที่ในหัวคุณ ไม่ผลักดันอารมณ์ไปถึงขีดสุด ไม่สร้างแรงกระตุ้นรุนแรงให้คุณพุ่งเข้าสู่การกระทำ แต่กลับ โอเค เงียบงันทว่าความเงียบงันนั้น แบกน้ำหนักของจักรวาลที่กำลังหายใจ และถ้าคุณนิ่งพอที่จะรับรู้ คุณจะเห็นว่ามันกำลังพูดกับคุณอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีตัวตนอันสูงส่งเข้ามาใกล้ คุณจะเริ่มประสบกับปรากฏการณ์ประหลาด ทุกสิ่งช้าลงแม้จะไม่มีใครบอกให้คุณหยุด คุณเดินช้าลง กินช้าลงตอบข้อความช้าลง และแม้แต่ความคิดก็เหมือนจะคลายออก มันไม่ใช่ความเหนื่อยล้า แต่มันคือการเชื่อมต่ออย่างละเอียดอ่อนกับกระแสพลังงานที่ลึกกว่าช้ากว่า แต่แข็งแกร่งกว่า กระแสความคิดใดที่คุณเคยรู้จัก ในเวลานี้ หนึ่งในสัญญาณชัดเจน คือคุณจะไม่รู้สึกจำเป็นต้องโน้มน้าวใครให้เชื่อในสิ่งที่คุณเชื่ออีกต่อไป ไม่ต้องการให้ใครเข้าใจ ไม่อยากถกเถียง เพราะคุณรู้ ความจริงที่ลึกที่สุดไม่สามารถพิสูจน์ได้ มีเพียงการเป็นเท่านั้น และเมื่อคุณเริ่มเป็น คุณไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันอีก นี่คือวิธีที่ตัวตนอันสูงส่งสื่อสาร ผ่านสนามพลังงานที่คุณเปล่งออกมา คุณไม่ได้เป็นเพียงชุดของเหตุผลอีกต่อไป แต่คุณคือสนามแห่งการสั่นสะเทือน และในสนามนี้ ใครที่ละเอียดพอจะรับรู้ได้ พวกเขาอธิบายไม่ได้ว่าทำไม แต่เมื่ออยู่ใกล้คุณ พวกเขารู้สึกสงบ พวกเขาหยุดความวุ่นวายลง ลดการต่อต้าน เพราะพวกเขากำลังสัมผัสกับระดับคลื่น ที่ตัวตนอันสูงส่งของคุณเคยเข้าถึงมาก่อน อย่างไรก็ตาม จงเข้าใจสิ่งนี้ คุณไม่สามารถแกล้งทำเป็นตัวตนอันสูงส่งได้ เพราะตัวตนต่ำเก่งมากในการเลียนแบบ มันสามารถจำลองพฤติกรรมอันสูงส่ง ใช้ถ้อยคำทางจิตวิญญาณ แสดงออกว่ารู้แจ้ง แต่มีเพียงความถี่เท่านั้นที่ไม่โกหก และนี่เองที่คุณจะพบสัญญาณที่ หก การสูญเสียความผูกพันกับสิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ คุณเคยชอบคำชมในความลึกซึ้งของตัวเอง ชอบเป็นคนไม่ใคร ชอบแบ่งปันความรู้หายาก แต่ค่อยสิ่งเหล่านี้ไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกใดๆในตัวคุณอีกต่อไป คุณไม่ต้องการมัน เพราะคุณตระหนักว่า เมื่อได้สัมผัสกับตัวตนอันสูงส่งอย่างแท้จริง คุณจะไม่เห็นว่าตัวเองเหนือกว่าหรือด้อยกว่าใคร การเปรียบเทียบทั้งหลายกลายเป็นเรื่องไร้ความหมาย สัญญาณที่ เจ็ด ละเอียดอ่อนแต่ชัดเจน คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวฉันไม่ได้อยู่ตรงกลางของเหตุการณ์ทั้งหลายอีกต่อไป คุณไม่ถามว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉัน แต่เริ่มมองโลกเป็นการเคลื่อนไหวร่วมกัน คุณไม่ยืนอยู่กลางเวทีอีกแล้ว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่กว้างกว่า และสิ่งนี้เองที่ปลดปล่อยคุณจากความทุกข์ส่วนตัว ณ จุดนี้ คุณจะเริ่มเข้าใจสัจธรรมลึกลับ โลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณ แต่มันหมุนผ่านตัวคุณ เมื่อมีตัวตนต่ำ คุณคิดว่าตัวเองคือศูนย์กลาง แต่เมื่อมีตัวตนอันสูงส่ง คุณกลายเป็นช่องทาง คุณไม่ต้องการควบคุมชีวิตอีกต่อไป แต่ปล่อยให้ชีวิตไหลผ่านคุณเหมือนแม่น้ำอุ่นๆ และคุณกลายเป็นน้ำ ไม่ใช่เรือ สัญญาณที่ แปด คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจ คุณเริ่มกลัวการพูดมากเกินไป ทุกครั้งที่คุณพูดสิ่งใดที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ปัจจุบันของคุณ คุณจะรู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อย เพราะพูด แต่เพราะคุณรู้สึกว่าคำพูดกำลังรั่วไหลพลังงาน คุณเริ่มเลือกคำอย่างระมัดระวัง บางครั้งคุณเพียงอยากฟัง ไม่ตอบ ไม่อธิบาย ไม่เพิ่มเติม เพราะคุณรู้ว่ามีบางความจริงที่รักษาพลังไว้ได้ ก็ต่อเมื่อมันยังอยู่ในความเงียบ แล้ววันหนึ่ง คุณจะเข้าสู่สภาวะที่ประเพณีทางจิตวิญญาณ เรียกว่าการละลายตัวตน ไม่ใช่ว่าคุณหายไป แต่คุณไม่เห็นเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างตัวเองกับสิ่งรอบข้าง คุณมองคนอื่นร้องไห้ แล้วรู้สึกเหมือนคุณเองกำลังร้อง คุณเห็นนกบิน แล้วรู้สึกเหมือนมีปีกกางออกจากหัวใจ นี่คือสัญญาณที่เก้า การหลอมรวมกับทุกสิ่ง ไม่มีใครอยู่ข้างนอก ให้โทษหรือเกลียด ไม่มีใครอยู่ข้างบน ให้ชื่นชม หรืออยู่ข้างล่าง ให้เวทนา คุณเห็นแสงเดียวกันในทุกชีวิต และแสงนั้นก็คือคุณ แต่คุณไม่ได้หยิ่ง เพราะตัวฉันที่เคยต้องการความพิเศษ ได้สลายตัวไปแล้ว มันเงียบงันละลายลงในมหาสมุทร คุณไม่เห็นตัวเองยิ่งใหญ่ คุณเห็นตัวเอง ว่างเปล่า แต่นี่ไม่ใช่ความว่างเปล่าในแง่ลบ แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลสามารถหายใจผ่านคุณ และสุดท้าย สัญญาณที่สิบอาจจะยากจะสังเกตที่สุด คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถูกต้อง แม้คุณจะไม่เข้าใจว่าทำไม ไม่พยายามอธิบายความเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ไม่ต้องการให้โลกดำเนินไปตามมาตรฐานของคุณ คุณอยู่กับการยอมรับอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการปรากฏอย่างเต็มเปี่ยม คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมอีกต่อไป เพราะคุณตระหนักว่า การควบคุมคือรากแห่งเหง้าของความทุกข์ทั้งหมด เมื่อคุณไม่ยึดติดว่าทุกสิ่งต้องเกิดขึ้นแบบนั้น แบบนี้ คุณก็เริ่มสัมผัสถึงแกลศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังก่อร่างสร้างความจริงผ่านคุณ ดังนั้น อาจเป็นไปได้ว่าตัวตนอันสูงส่งที่แท้จริง พยายามสื่อสารกับเรา ไม่ใช่ด้วยคำแนะนำ ไม่ใช่ด้วยความรู้ หรือเป้าหมาย แต่เป็นด้วยความถี่ที่กำลังเชิญชวนให้คุณกลับสู่รูปแบบการดำรงอยู่ที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่ใช่การเป็นใครคนหนึ่ง แต่เป็นทุกสิ่ง เมื่อไม่เรียกตัวเองว่าฉัน อีกต่อไป เส้นแบ่งบางระหว่างการรับรู้กับแสงสว่าง มีจุดเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็น จุดที่ทุกแนวคิดเกี่ยวกับตัวตนเริ่มแตกร้าว อย่างเงียบงัน ไร้การบอกล่วงหน้า นั่นคือช่วงเวลาที่คุณได้ยินใครเรียกชื่อคุณ แต่ในส่วนลึก คุณไม่รู้สึกผูกพันกับชื่อนั้นอีกต่อไป มันยังเป็นเพียงวิธีให้ผู้อื่นจดจำคุณ แต่ไม่ใช่ศูนย์กลางของความเป็นคุณอีกแล้ว คุณยิ้ม ทักทาย ยังคงปฏิบัติตามปกติ แต่ในความเงียบ คุณรู้ว่า ฉัน เหลือเพียงเงา ไม่ใช่จุดเริ่มต้นอีกต่อไป นี่ไม่ใช่การสูญเสียสติ แต่เป็นระดับการชำระล้างที่ลึกกว่า การแยกตัวออกจากภาพลักษณ์ของอัตตาอย่างมีสติบนพื้นผิว คุณยังคงใช้ชีวิตในโลกของมนุษย์ แต่ลึกลงไป คุณไม่ใช่คนนั้นอีกแล้ว และที่นี้เอง การสื่อสารอีกชั้นหนึ่ง เริ่มเปิดออก ไม่ได้มาจากความคิด แต่มาจากความรู้สึกภายในที่ไม่อาจอธิบายได้ ตัวตนอันสูงส่งไม่ได้ทำให้คุณโดดเด่น แต่มันทำให้คุณหายไป ไม่ใช่เพื่อสลาย แต่เพื่อกลายเป็นความโปร่งใส และเมื่อคุณโปร่งใสแสงสว่างแท้จริง ก็จะไหลผ่านคุณ โดยไม่บิดเบือนจากเปลือก ฉันคือ คุณไม่ต้องแนะนำตัวเอง ไม่ต้องยืนยันความแตกต่าง คุณเพียง ปรากฏอยู่ แต่การปรากฏนั้นนำมาซึ่งความสงบที่เปลี่ยนบรรยากาศรอบข้าง ในช่วงเวลานี้ ปรากฏการณ์ลึกซึ้งจะเกิดขึ้น ความขัดแย้งในตัวคุณค่อยสลาย ไม่ใช่เพราะมันถูกแก้ไข แต่เพราะคุณไม่รู้สึกจำเป็นต้องตัดสินอีกต่อไป คุณไม่ถามตัวเองว่า ควรทำตามเหตุผลหรือความรู้สึก ควรเชื่อสัญชาตญาณหรือข้อมูล คำถามเหล่านี้ค่อยๆเงียบลง เพราะตัวผู้ถามเองก็ไม่แน่ใจแล้วว่า ฉันคือใคร การสลายนี้อาจดูน่ากลัว แต่จริงๆ แล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่มนุษย์จะสัมผัสได้ เมื่อไม่ยืนอยู่ข้างใด คุณกลายเป็นกระดาษ เมื่อไม่พยายาม ถูกต้อง คุณกลายเป็นพื้นที่ให้ทุกสิ่งสามารถถูกต้อง หรือผิด หรือไม่ต้องมีถูกผิดอีกต่อไป แล้วสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครสอนในตำรา เมื่อคุณเริ่มหลุดออกจากชั้น สายน้ำแห่งความทรงจำในคุณก็เริ่มเลื่อนเส้นแบ่ง คุณไม่แยกชัดระหว่างอดีตกับปัจจุบัน กลิ่นหนึ่งอาจปลุกความรู้สึกจากหลายชาติทับ ท่วงทำนองหนึ่งอาจปลุกอารมณ์ที่ไม่มีใครรอบข้างเข้าใจ ที่นี้ตัวตนอันสูงส่งเริ่มนำคุณเข้าสู่ความทรงจำอีกแบบ ความทรงจำที่ไม่เป็นของปัจเจก แต่เป็นของจิตวิญญาณ นั่นคือความทรงจำของสิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นทุกสิ่ง เคยอยู่ทุกหนแห่ง คุณไม่ได้ใช้ชีวิตตามเส้นเวลาตรง แต่ตามการสั่นสะเทือนซ้ำ เมื่อพลังงานหนึ่งปรากฏ ไม่ว่าจะในฝันหรือการสนทนาสั้นๆ มันสามารถเปิดประตูพาคุณไปสู่มิติความจริง คู่ขนานที่คุณไม่อาจอธิบาย และนี่คือเวลาที่คุณจะพบสัญญาณแปลก คุณเริ่มมีประสบการณ์ การสูญเสียอัตตาชั่วคราว ขณะพูด คุณอาจลืมว่ากำลังพูดอะไร แต่ไม่ตื่นตระหนก ขณะเดิน คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเดิน แต่เหมือนถูกพาไปโดยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันคือการดำรงอยู่บริสุทธิ์สถานะเหล่านี้ ไม่อาจเก็บไว้ด้วยความตั้งใจ เพราะเมื่อคุณพยายามเก็บมันจะหายไป เนื่องจากตัวตนต่ำต้องการควบคุม แต่ตัวตนอันสูงส่งจะปรากฏ ก็ต่อเมื่อมีการปล่อยอย่างแท้จริง แล้วคุณจะเริ่มมองผู้อื่นแตกต่างออกไปไม่มองด้วยสายตาตัดสิน หรือความเวทนาแต่มองทะลุเปลือกทั้งหมด เห็นความโหยหาการตื่นรู้ที่ซ่อนอยู่ในทุกวิญญาณ ไม่ว่าพวกเขาจะโกรธโลภหรือมืดบอด คุณก็ยังเห็นแสงริบหรี่ที่กำลังเข้าประตูในพวกเขา และนั่นทำให้คุณไม่สามารถเกลียดใครได้อีก ไม่ใช่เพราะคุณพยายามรัก แต่เพราะคุณเห็นชัดว่าพวกเขาก็คือคุณ ในรูปร่างอื่น ในบทอีกบทของแก่นแท้เดียวกัน จากนั้นคุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แม้จะอยู่เพียงลำพัง เพราะการปรากฏของแก่นแท้เหนือกว่าความรู้สึก มีคนอยู่ด้วย หรือไม่มีใครเข้าใจ คุณเริ่มเข้าใจว่า เราไม่เคยแยกจากกันจริง แค่แต่ละคนกำลังจมอยู่ในมายาหลากหลายรูปแบบ เมื่อถึงจุดนั้นคำถามอย่าง ฉันคือใคร เป้าหมายชีวิตคืออะไร ฉันควรไปทางไหน จะไม่จำเป็นอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะคุณมีคำตอบ แต่เพราะตัวคำถามได้เลือนหายไป คำถามเป็นของอัตตาที่กำลังค้นหา ตัวตนอันสูงส่งไม่ต้องการคำถาม มันอยู่ในภาวะรู้โดยไม่ต้องพิสูจน์จน และนี่คือสิ่งลึกที่สุดที่คุณจะสัมผัสได้ในช่วงนี้ เมื่อคุณไม่เป็นฉันอีกต่อไป คุณไม่ได้สูญเสียอะไรเลย คุณได้ทั้งหมด เมื่อไม่มีการระบุตัวตน คุณกลายเป็นทุกสิ่งที่จักรวาลต้องการให้คุณเป็นนั่นขณะนั้น วันนี้คุณอาจเป็นผู้เงียบ พรุ่งนี้คุณอาจเป็นผู้ขยาไม่มีปัญหา เพราะคุณไม่ติดกับบทบาท คุณเพียงปรากฏในที่ที่ใช่ เวลาที่ใช่ และปล่อยให้พลังศักดิ์สิทธิ์ไหลผ่านคุณ เหมือนกระแสไฟบริสุทธิ์ ดังนั้น คุณกล้าหรือไม่ที่จะปล่อยชื่อนั้นที่คุณเคยผูกพัน กล้าที่จะอยู่โดยไม่ต้องประกาศว่าฉันคือใคร กล้าที่จะปรากฏโดยไม่ต้องถูกเรียกชื่อ เพราะในชั้นลึกที่สุด แสงสว่างไม่ต้องการชื่อ มันต้องการเพียงให้คุณ หายไป คุณไม่จำเป็นต้องออกไปค้นหาแสงสว่าง คุณคือแสงสว่างที่กำลังค้นหาตัวเอง เมื่อผ่านสามชั้นคลื่นของการตื่นรู้มาแล้ว จากการพังทลายของภาพตัวตน สู่ความเงียบงันที่สื่อสารด้วยความถี่ แล้วละลายแนวคิดเรื่องฉัน สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่จุดหมาย แต่คือการยอมรับอย่างสมบูรณ์ว่า คุณไม่เคยจากแหล่งกำเนิดของแสงสว่างเลย ทุกสิ่งที่คุณเผชิญ ความสับสน ความขัดแย้ง การแสวงหา การตื่นรู้ ไม่ได้มีไว้เพื่อนำคุณไปสู่สิ่งใหม่ แต่เพื่อให้คุณตระหนักว่าคุณอยู่ที่นั้นเสมอแล้ว อยู่ในสภาพที่บริสุทธิ์ที่สุด เงียบงันที่สุดและเจิดจ้าที่สุด จากระดับการรับรู้นี้ คุณจะเห็นความย้อนแย้งอย่างชัดเจน ทุกความพยายามที่จะกลายเป็นผู้ตื่นรู้ คือสัญญาณว่าคุณยังไม่ตื่นรู้ ไม่ใช่เพราะคุณผิด แต่เพราะคนที่อยู่ในแสงสว่างจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร แสงสว่างไม่พูดว่าฉันกำลังส่องแสง มันเพียงแค่ส่อง โดยไม่ต้องมีเหตุผล ตัวตนอันสูงส่งไม่ได้มอบพลังให้คุณ แต่มันลอกสิ่งที่บดบังพลังเดิมออก ไม่มอบคำพยากรณ์ให้คุณ แต่มันลบชั้นความเชื่อที่ทำให้คุณไม่ได้ยินเสียงกระซิบศักดิ์สิทธิ์จากวิญญาณของตัวเอง มันไม่ได้พาคุณไปมิติอื่น แต่มันพาคุณกลับสู่สภาพเดิม ที่ซึ่งไม่มีคำถาม ไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีใครถูกหรือผิด เหลือเพียงแสงสว่างไร้ชื่อ ไร้รูป ไร้ขอบเขต ที่นี่คุณจะตระหนักถึงสัญญาณสูงสุดของตัวตนอันสูงส่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้นสมบูรณ์แบบ แม้จะเจ็บปวด ก็ไม่มีความคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างอื่น ไม่มีการต่อต้านความจริง คุณไม่ไล่ตามฝันการควบคุมชะตา แต่ใช้ชีวิตเต็มที่ในแต่ละขณะ แล้วกับคุณคือขณะนั้นเอง คุณจะไม่ถามอีกว่า ฉันควรทำอะไรเพื่อเปลี่ยนโลก แต่คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องมีตำแหน่งหรือการยอมรับ เพราะคุณรู้ว่า แค่การกระพือปีกเงียบๆของผีเสื้อในจิตวิญญาณของคุณ ก็เพียงพอที่จะส่งแรงสั่นไปไกล ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้ และคุณก็ต้องการให้ให้รู้เซ็งไม่ต้องการเครดิต ในสภาวะนี้ คุณเริ่มทำโดยไม่ทำรู้ โดยไม่ต้องเรียนเห็น โดยไม่ต้องค้นหา นี่ไม่ใช่ความเพ้อฝัน แต่คือปัญญาแท้ที่เกิดขึ้น เมื่ออัตตาหยุดยืนยันว่า ตัวเองคือผู้รู้ บางทีคุณอาจเคยได้ยินว่า เมื่อศิษย์พร้อม อาจารย์จะปรากฏ แต่คุณอาจไม่รู้ว่า อาจารย์นั้นก็คือตัวคุณเอง ในระดับที่สูงกว่า และเพื่อให้อาจารย์คนนั้นสื่อสารได้ คุณต้องไม่อยู่ ไม่ใช่ไม่อยู่ในร่างกาย แต่ไม่อยู่ในทุกอัตลักษณ์ที่จำกัด เมื่อคุณไม่ใช่คนที่ต้องการความรัก คุณก็กลายเป็นความรัก เมื่อคุณไม่ใช่คนที่ค้นหาความหมาย คุณก็กลายเป็นความหมาย เมื่อคุณไม่ใช่คนที่ตามหาชีวิต คุณก็กลายเป็นกระแสชีวิตดั้งเดิม ที่กำลังค้นหาตัวเองผ่านทุกรูปร่าง ทุกเรื่องราวและทุกการกระทำไม่ว่ามันจะเล็กเพียงใด นี่คือระดับลึกที่สุดที่ตัวตนอันสูงส่งจะพาคุณไป ภาวะที่ไม่มีการแยกระหว่างฉันและชีวิต ไม่มีการยืนดู วิเคราะห์อธิบาย หรือพยายามเข้าใจ คุณคือชีวิต ไม่มีระยะห่าง ไม่มีเส้นแบ่ง แล้วคุณจะหันกลับมามองทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และยิ้ม พอคุณเข้าใจว่า ทุกการสูญเสียคือการปลดเปลื้อง ทุกความเจ็บปวดคือเสียงเรียกให้ตื่น ทุกเส้นทางอ้างว้าง คือพื้นที่เงียบให้แสงสว่างแทรกซึม เพราะถ้าคุณไม่เคยล้ม คุณก็จะไม่เงยหน้ามองฟ้า ถ้าคุณไม่เคยสับสน คุณก็จะไม่ยอมปล่อยสิ่งที่ไม่จริง ถ้าคุณไม่เคยหลงทาง คุณก็จะไม่พบว่า ไม่เคยมีเส้นทางใดอยู่ข้างนอกเลย ทุกการเดินทางล้วนเป็นการกลับมาหาตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นใครอีก ไม่ต้องขึ้นไปถึงระดับสูงส่งใด ไม่ต้องเหมือนครูบาอาจารย์คนไหน ตัวตนอันสูงส่งไม่ได้มาทำให้คุณเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่า แต่มันมาลอกทุกชั้นเปลือก ที่ทำให้คุณไม่เห็นความสมบูรณ์เดิมของตัวเอง และบางที ช่วงเวลาที่คุณไม่พยายามตื่นรู้อีกต่อไป นั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณได้ตื่นรู้แล้ว ไม่ได้มาพร้อมเสียงระฆังหรือแสงสว่างตะกาตา แต่มาในความเรียบง่ายอย่างลึกซึ้ง คุณนั่งอยู่สูดลมหายใจ และรู้ว่า คุณคือการปรากฏบริสุทธิ์ที่ทั้งจักรวาลกำลังสะท้อนหา ดังนั้น อย่ามองหาอีกต่อไป อย่าถามอีกต่อไป อย่ารอคอยสัญญาณเหนือธรรมชาติใด ๆ จงว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้ายามค่ำแล้วดูว่าสิ่งใดจะค่อยส่องออกมาจากภายในคุณ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ไม่ใช่เพราะคุณต้องการความรู้เพิ่ม แต่เพราะส่วนลึกมากในตัวคุณรู้ดีเสมอว่านี่คือความจริง และฉันไม่ใช่ผู้สอนอะไร เพียงแค่เขียนสิ่งที่วิญญาณของคุณกระซิบกับคุณทุกวัน ในความเงียบ จงแบ่งปันหากคุณรู้สึกว่ามีใครบางคนต้องการได้ยิน จงปล่อยให้แสงสว่างไร้ชื่อนี้ไหลต่อไปยังหัวใจมากมาย ที่กำลังโหยหาการกลับคืน และถ้าคุณรู้สึกว่าคำเหล่านี้สัมผัสถึงบางสิ่งที่คุณไม่อาจเรียกชื่อได้ จงทิ้งสัญญาณไว้ เราเป็นดวงดาวที่กำลังค้นหาความทรงจำเกี่ยวกับแสงสว่างของเรา แล้วพบกันใหม่ ในที่ซึ่งไม่มีฉันและเธอ มีเพียงแสงสว่างที่กำลังรู้ว่ามันคือแสงสว่าง